สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะอ่าวันนี้จะมาตอบคำถามเนาะมีหลายๆคนนะคะ ที่เป็นมือใหม่นะ ถาม อย่าเพิ่งกวน ถาม ถามเข้ามาเนาะว่าอาหารนกกระทาเนี่ยใช้ยังไงใส่วิตามินไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เอาสูตรของที่บ้านเลยนะ เอาแบบเป๊ะๆเลยนะคะ ที่บ้าน จะใช้อาหารผง ของนกกระทาเลยนะคะ อาหารนกกระทาเลย ซึ่งโปรตีนจะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของอ่าของยี่ห้อซันฟีดนะคะ รหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะ อันนี้เป็นโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อาหารนกกระทานะคะ อาหารนกกระทามันจะมีสองแบบนะ แบบเม็ด แบบเป็นเกล็ดๆอะค่ะ กับเอ่อแบบเป็นผงนะ ทาง หนูแนะนำให้เป็นแบบผงนะคะ เพราะว่าเขาจะได้กินง่าย และอีกอย่างคือ ถ้าเราซื้อมาแบบผงเนี่ย ถ้านกกระทาเกิดใหม่อย่างนี้นะคะ เขาอ่านกกระทาก็จะได้ นกกระทาเล็กอะค่ะ นกกระทาแรกเกิดเขาจะได้กินด้วยเนาะ นะคะ แล้วก็ส่วน บางคนถามเข้ามาว่า แล้ววิตามินล่ะ ให้ให้อะไร ให้วิตามินกับนกกระทาไหม จริงๆ ของหนูไม่ให้นะ เอาจริงๆ วิตามินนกกระทาหนู หนูไม่เคยให้ หนูแทบจะไม่ให้เลยอะ ช่วงแรกๆที่หนูทดลองเลี้ยงแค่นั้นนะคะ ที่ว่า หนูทดลองให้ที่มันเป็นพวกวิตามินน้ำแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆอะ วิตามินน้ำแดงมันจะช่วยเรื่อง อ่า ไม่เครียด ซึ่งนกกระทาเราเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เครียดอยู่แล้วไหม เออ มันก็ไม่ได้เครียด วิตามินน้ำแดงมันได้อีกอย่างนึงก็คือ ไข่แดงอะค่ะ ไข่แดงข้างในนะ มันจะสีแดงสวย ซึ่งไข่นกกระทามันไม่ได้จำเป็นว่าไข่ข้างในมันจะต้องแดงต้องสวยเนาะ ส่วนมาก ส่วนมากเขาก็จะเอาไปต้มเนาะ มันก็ไม่ได้เห็นไข่แดงข้างในอยู่แล้ว ส่วนมากเขาจะเอาไปต้ม อ่า ทำไข่นกกระทา หรือต้มขายอะไรปกติทั่วไป เกี๊ยวห่อไข่อะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆหนูว่า ถ้าเราเอาประหยัดจริงๆนะ เราไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่อาหารนกกระทาต้องให้เขาถึง ต้องให้เขาเต็มอิ่มเต็มที่นะคะ ไข่ เอ่อ เปลือกไข่เขาจะหนา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เปลือกไข่เขาจะหนาแบบนี้ เดี๋ยวหนูเอาให้ดู ที่บ้านหนูให้แต่อาหาร อาหารนกกระทาของซันฟีดนะคะ ล้วนนะ เช้าเย็นแค่นั้น เอาแค่เต็มราง เดี๋ยวนะ เอาแค่เนี่ย เห็นราง รางอย่างนี้ใช่ไหม หนูให้แค่เต็มรางนะคะ เช้าเต็มราง เย็นเต็มรางแค่นั้น สิ่งที่ได้ออกมาก็คือเปลือกไข่เขาจะหนา ฟองก็จะประมาณนี้ แต่เอาจริงๆอ่ะ คนขายไข่นกกระทาเราจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ ขอให้นกกระทา ไข่นกกระทาให้มันเปลือกหนา มันจะดีนะคะ ถ้าเปลือกบางอ่ะ มัน มันค่อนข้างจะเสียหาย แล้วอย่างคือ ถ้ามันเปลือกบางมันแตกง่ายนะคะ มันก็ไม่ค่อยดีเนาะ อ่า แล้วก็ มีอีกหนึ่งเรื่องที่ถามกันเข้ามาเลย ถาม ประมาณว่า ไม่ใช่ประมาณว่าหรอก เอาแบบนี้เลย เขาบอกว่าถ้าแถวบ้านไม่มีอาหารนกกระทา ใช้อาหารไก่ได้ไหม อืม เอาแบบนี้ดีกว่า หนู หนูไม่ค่อยแนะนำถามมันใช้ได้ไหม มันใช้ได้ แต่ไข่ที่ไข่ที่นกกระทาจะไข่ออกมา มันจะเปลือกบางบ้างแหละ ไม่สมบูรณ์บ้างแหละ บางทีก็ เอ่อ มันจะเป็นเยื่อๆค่ะ หนูบอกไม่ถูกเขาเรียกว่าอะไร ที่มันเป็นเยื่อที่มันเปลือกมันไม่แข็ง มันจะเป็นแบบเยื่อๆออกมาอย่างนั้นนะคะ ถ้าให้เป็นอาหารไก่ไข่นะ และอีกอย่างก็คือ ถ้านานๆนานๆไปอะค่ะ นกกระทาก็จะไม่ไข่เลย เพราะว่าโปรตีนอาหารไก่ไข่อะมันน้อยเนาะ มันถ้าหนูจำไม่ผิดมาประมาณสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดไหม อาหารไก่ไข่นะคะ ซึ่งนกกระทาจริงๆ นกกระทาจะต้องกินโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้ามต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่แล้วก็ไข่มีปัญหาแน่นอนค่ะ ไม่ค่อยดีนะ ใครที่ ใครที่จะเลี้ยงนกกระทาจริงๆอ่ะ หนูอยาก หนูแนะนำเลยนะ ให้ไปหาแหล่งอาหารก่อน ให้ไปหาแหล่งอาหารแหล่งที่เราจะไปซื้อก่อนนะคะ หนูไม่แนะนำให้เอา เอาอาหารไก่ไข่มาแทนนะ ถ้าเลี้ยงนกกระทาก็อยากให้ใช้อาหารนกกระทาเลย เพราะว่าผลผลิตมันจะได้ดีกว่านะ อัน อันนี้จากที่ จากที่ทดลองมานะคะ ถ้าหรือในช่วงที่ว่าอาหารนกกระทามันหาซื้อไม่ได้ในช่วงนั้น เราสามารถก้อมแก้มโดยใช้อาหารไก่ไข่ ไก่ไข่ไปก่อนได้ แต่ว่าอย่าให้เกินสองวันสามวันนะคะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ไข่มันจะลด พอทีเนี้ยเปอร์เซ็นต์ไข่ลดเสร็จปุ๊บนะ ไข่ฟองมันก็จะน้อย ถ้ายิ่งนานๆนานๆไปเลยนะ มันจะแทบไม่ไข่เลยนะคะ อันนี้เรื่องจริงนะ เพราะว่ามันมีช่วงนึงที่หนูหา หาอาหารนกกระทาไม่ได้ แล้วก็ต้องใช้อาหารไก่ไข่มาแทนนะ ปัญหามันเกิดนะคะ ทำให้รุ่นนั้นนะไข่ฟองน้อย แล้วก็เปลือกไข่มันเป็นเยื่อเนาะ มันไม่แข็งตัวนะคะ แล้วก็ถึงจะไข่ออกมาแล้วอ่ะ เปลือกไข่ก็จะบางนะคะ อันนี้มาตอบปัญหาเรื่อง เอ่อ อาหารเนาะ แนะนำเป็นอาหารของหนูใช้ เมื่อก่อนหนูใช้ยี่ห้อมารวยของเพื่อนนะ อันนั้นเป็นแบบเกล็ด ถามว่าโอเคไหม มัน มันก็ดีค่ะ แต่ว่ามันก็ถ้าเทียบระหว่างซันฟีดกับมารวยนะ ของ ของที่เคยใช้ของเพื่อนนะ ถ้าถามตอนนั้นเป็นแบบเกล็ดโปรตีน เอ่อ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถามว่าดีไหม มันก็ดี แต่ว่าถ้าเอามาเทียบกับซันฟีดแล้วอะ ซันฟีด เอ่อ อาหารนกกระทารหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด อะ หนูว่าอาหารซันฟีดอะ มัน มันดีกว่า เปอร์เซ็นต์ไข่มันได้เยอะกว่า ไข่ฟองโต เปลือกหนา นกเราก็ เอ่อ ตัวนกอะ มันก็ยืดระยะเวลาในการไข่ออกไปได้อีกเนาะ ก็คือพยายามให้เขากินได้ ได้แบบ ให้เขากินเต็มอิ่มที่สุด สมบูรณ์ที่สุด โปรตีนให้มันสูงๆที่สุดอย่างนี้นะคะ เพื่อว่าเรา เราเอาไข่เขาเนาะ เราก็บำรุงเขาให้มันเต็มที่ดีกว่านะคะ อ่ะ อันนี้มาตอบปัญหาเรื่อง อ่า อาหารนกกระทาเนาะ นกกระทา อาหารนกกระทาก็ควรกินของอาหารนกกระทานะคะ อย่าเอา พยายามอย่าเอาอาหารไก่ไข่มาให้